เคยสังเกตไหมว่าเราไม่เคยได้เงินจากเกมเลย มีแต่เราเติมเงินเข้าไปในเกม
อืม
แต่ถามว่าสิ่งที่เกมให้นั้นมีอะไรบ้าง ในเชิงของ Gamification ก็บอกมันให้อยู่ สี่ อย่าง ซึ่งเขาเรียกว่า เอส เอ ใช่ คือ SAPS เนี่ย เออไหนๆก็เล่าแล้ว ผมขอทบทวนให้ฟังอีกทีหนึ่ง SAPS คืออะไร เพื่อบางท่านเพิ่งมาฟังเป็นครั้งแรก เราเล่นเกม Gamification เนี่ย เราเล่นเกมกันเยอะ แต่เราเคยสังเกตไหมว่าเราไม่เคยได้เงินจากเกมเลย มีแต่เราเติมเงินเข้าไปในเกม
อืม เติมเงินเพื่อได้อะไรบางอย่าง
มีแต่เราเสียเงิน เพื่ออะไรได้บางอย่าง เรามีแต่เสียเงินเสียเวลาเข้าไปในเกม ในขณะที่เกมไม่เคยให้อะไรเรา แต่ถามว่าแต่เราสนุกและเราภูมิใจ สิ่งที่เกมให้นั้นมีอะไรบ้าง ในเชิงของ Gamification ก็บอกมันให้อยู่ สี่ อย่าง ซึ่งเขาเรียกว่า SAPS S ตัวแรกคือ Status เราได้ Status ได้สถานะ ได้ความเป็น วี ไอ พี ได้ความเป็น Recognition ได้รับการชื่นชม A Access A คือได้เข้าถึงอะไรบางอย่าง
อืม
เข้าถึงสถานที่อย่างเช่นที่จอดรถ
อย่างที่จอดรถเมื่อกี้
ลิฟต์
อะฮะ
ลิฟต์ผู้บริหาร เล้าสายการบิน คนอื่นเข้าไม่ได้เราเข้าได้ก่อน
อืม
แต่การเข้าถึงเนี่ย มันรวมเข้าถึงในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ด้วย เช่น X จะได้รู้ข่าวสารก่อนคนอื่น
อืม
ได้ซื้อหุ้นก่อนคนอื่น
อืม
ได้รับรู้ดีลก่อนคนอื่น ได้ราคาดีกว่าคนอื่น เข้าถึง เข้าถึงก่อนคนอื่น ได้เปิดตัว A
อา
ถัดมาตัว P คือ power มีอำนาจเหนือผู้เล่นคนอื่น ได้ priority ได้ call ก่อน ได้จัดอันดับเป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ย power โหวตได้ การยกมือโหวต การมีเสียงมากกว่าคนอื่น ก็เป็น power power
อือฮึ
และ S ตัวสุดท้ายคือ stuff สิ่งของเงินทอง รวมทั้งส่วนลด discount อะไรอย่างเงี้ย อืม
คือไอ้ตัว
ซึ่ง
S สุดท้ายอะ มันจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นเชิงตัวเลขอะ ได้เงินได้เพิ่ม
ตัวเลข
ได้ลด ได้อะไรบางอย่าง
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ทั้งเป็นดิจิตอลและเป็นเงินจริงแล้วแต่ได้หมด
อา
แต่ก็เป็นรางวัลนี่แหละเป็น extrinsic
ส่วนบัตร อะ ซื้อของครบได้บัตรส่วนลด อา อันนี้คือ
อ่า
ตัว ตัวอะไรนะ
ตัวล่าง
S สุดท้าย
S
Stuff
stuff stuff
อืม หรือแบบซื้อของครบได้
ซึ่งเรามักจะคุ้นกับไอ้ตัว stuff
ได้ ลแอ
อืม
ได้ ได้เหรียญ ได้ อ่า ซื้อกาแฟครบ
อ่า
สอง แก้วได้ หนึ่ง ประทับ ได้ไอ้นี่มา อันนี้คือ
อืม
อ่า ของบางอย่างนะครับ
ซึ่งเรามักจะคิดกันเวลาใครทำดีเราต้องให้ตัว S ตัวสุดท้ายคือทรัพย์สิ่งของเงินทอง ส่วนลด
อา มัน ก็มันเอาไปใช้งานได้นี่พี่เออ
แต่ ไม่ได้ แต่อย่างที่คุณนุ่นบอกเมื่อกี้ หรืออย่างที่อาจารย์ท่านเมื่อกี้เรื่อง status กลายเป็น status access ทำให้คนติดหนึบและไม่กล้าทิ้งไป
อืม
มันกลับเป็นสิ่งที่คนแบบ โอ๊ย เสียดาย ต้องรักษาไว้เพื่อ
อา
เพื่อเอา
เพื่อเพื่อแบบรักษาสถานะบางอย่าง
อืม บางบางอย่างไว้
คือ คือการได้เพิ่ม เออ อันนี้มันก็กลับมาสู่เรื่องจิตวิทยาเนาะ แบบการที่เราได้เพิ่มกับการที่เราเสียบางอย่างไป
อืม
การเสียมันรุนแรง
เสียมันเจ็บกว่า คือเสียมันเจ็บกว่า
เออเสียมันรุนแรงต่อเพราะงั้นการที่รักษาเพื่อให้ไม่เสีย
เออคำนี้ดีคำนี้ดี
มันก็เลยเนี่ย มันนำมาสู่สถานะ อย่างเช่นแบบอยู่ ๆ ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ อยู่ ๆ แบบได้เงินเพิ่ม ร้อย บาท กับอยู่ ๆ พี่ต้องเสียเงิน ร้อย บาท พี่ก็จะถามว่าเสียเงิน ร้อย บาทนี่ทำไมอะ แต่ <chuckles> อะไรเงี้ย
คุณนุ่นบอกว่า
เนี่ย
<coughs> Top Spender ได้เจอพักจอซุน
<chuckles> เขา
มันต้องเอาเรียกสุดยอดแล้ว
โอกาสเดียว
ครั้งเดียวในชีวิต ได้จับมือ
<laughs>
เฮ้ย นี่เป็น super access <chuckles> ต้อง ต้องไปให้หนัก แต่จริงๆแล้วพักจอซุนคือใครพี่ยังไม่รู้จนกระพี่เพิ่งมารู้จักตอนที่เขามาแข่งกันนี่แหละ เขาเล่นหนังเรื่องอะไรพี่ยังไม่รู้เลย
ใช่เปล่า ไอ้ ไอ้ที่ ไอ้อะไรนะ ไอ้ Itaewon Class เปล่า
หลายสิบล้าน อ่ะ
ห หล่อๆสูง
เออเออ
ๆหน่อย เอออันเนี้ย
โอ้ เนี่ยได้เข้าถึงอย่างนั้นเต็มที่เท่าไหร่เท่ากัน อืม
เฮ้ย จริง ๆ ไอ้พวกแบบ เขาเรียกอะไรนะ อ่า เข้าถึงแฟนมีต อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบสิทธิพิเศษเนี่ย เดี๋ยวนี้เจอบ่อยมากนะครับ
เป็น
แล้วแบบเป็น Top Spender ของแต่ละที่ได้สิทธิ์
อืม ใช่
อย่างเงี้ย
ได้เข้าไปถึง
แล้วก็ อ่า ได้ถ่ายรูป
Access อะ
ได้ถ่ายรูปร่วมกับดาราที่ชอบ
อืม
อย่างเงี้ย นี่คือ
อืม
access ที่
ใช่
ตามมา อืมแต่อาจจะยังไม่
ใช่
ยังมา ไม่ได้นำมาซึ่งสถานะนะ อา
ไม่เกี่ยว
อา อันนี้คือ access แต่สมมุติว่าคุณ ถ้าสมมุติว่า ถ้าคุณน่ะเป็น Top Spender ที่จ่ายเยอะเสมอตลอดเวลา คุณได้สถานะนี้ เพราะฉะนั้น
อืม
โอกาสที่เดียวที่คุณจะเข้ามาเจอกับ เอฟ ไอ้ อะไรนะ ดาราคนเนี้ย คุณได้ทันทีเลย
อืม
แต่คุณต้องรักษานี้ไปถ้าเป็นปีนะ แต่เมื่อไหร่ที่ดาราหรือว่าเรามีกิจกรรมพิเศษมา คุณจะได้
ปุ๊บได้เลย ได้เลย
นี่คือ โอ้โฮ รักษาสถานะเลย เพราะว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะต้องมาอีกไง มันต้องมีอีก เนี่ย อันนี้คือมันเลยต่างกันเรื่อง
นี่
access กับสถานะนะครับ
ใช่ แต่ก็เป็น เป็นทริกที่ดีก็คือหลายๆคน จริงๆ ถ้าเกิดเราจะออกแบบ Gamification หรือทำอะไรเนี่ยก็ ก็ใช้ได้ อันนี้นอกเรื่องแล้วมาเรื่อง Access แล้ว เอ้ พี่เคยเล่าเรื่องร้านกาแฟ เอ้ย เรื่องพนักงานเข้าห้องกาแฟไหม เคยเล่าให้เอ็กฟังยัง
เข้าห้องกาแฟอะพี่ คือยังไงอ่า
อ่า
อันนี้ไม่เคยครับ
เรื่องนี้ที่ไป ไป ไป consult ที่โรงงานแห่งหนึ่ง แล้วโรงงานแห่งนี้เขาก็อยากจะ implement gamification แล้วก็อยากจะให้พนักงานในรายการผลิตทำอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็บอกว่าจะให้เงินรางวัลทีดีมันก็ไม่ไหว เออ
อืม
แต่ว่ามันกลายเป็นประเด็นที่ว่า เอ๊ะ แล้วจะให้อะไรได้บ้าง เราเราก็ลองสนุกสนุกดูแล้วเราก็ลองคุยกันดู ปรากฏว่า Access น่าจะเล่นได้บ้าง แล้วเขาเล่นอะไรได้บ้าง ปรากฏว่าเขาเพิ่งสร้างห้องกาแฟใหม่ แต่ห้องกาแฟเนี้ยมันเป็นห้องกาแฟสำหรับผู้จัดการ
โอ้โฮ อา
อ่า ซึ่งมันไม่ใช่ห้องใหญ่โตอะไรนะ ก็เป็นห้องธรรมดาสำหรับผู้จัดการเขาเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าโซนของพนักงานที่ในรายการผลิตอะเขาจะอยู่อีกโซนนึง
อืม
อ่า ซึ่งเราก็มีอีกโซนหนึ่งให้ เพราะไม่งั้นมันจะเข้าออกกันวุ่นวายเกินไป ก็โรงงานอ่ะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดคุณสามารถทำ
อือ ๆ
saving หรือทำยอดตัวนี้ได้เนี่ย เอ็ก เราให้เขามากินกาแฟในห้องนี้ได้ โอ้
โอ๊ย
ย พร้อมทั้งขนมคุกกี้แถมให้ และเพื่อความเปรี้ยวให้พาเพื่อนเขาได้ห้าคน
โอ้โฮ
โอ้โห
หลายช็อตนะ เมื่อกี้หลายช็อตนะ หลายช็อตเลยนะ อื้อฮือ
มัน มันรู้สึกไง กินกาแฟห้องเจ้านายตัวเองมี ก็มันก็ไม่ขนาดนั้นน่ะ แต่แบบ <chuckles>
ก็
พาเพื่อนเขาได้ด้วย
ก็เขาเรียกไง ก็ differentiate อะ ก็คือเรามีสิทธิ์ access นี้ส่วนหนึ่ง
อืม
อ่า มี reward เล็ก ๆ น้อย ๆ เป็น staff เล็ก ๆ น้อย ๆ เป็นคุกกี้ อันนี้เมื่อกี้ access เนาะ
เออ
มีคุกกี้ลุกคุกกี้อาจจะไม่ได้
เออมีคุกกี้
ไม่ได้สูงสูงส่งอะไรมาก
อืม กุ๊บกิ๊บๆ
พาเพื่อนเข้าได้เนี่ย
สเตตัส
เออ นี่คือ เฮ้ย นาย
อืม
ไปกิน ด เอ๊ย ไปกินด้วยกันกับเราเปล่า โอ้โฮป๋าป๋าทันที
ไป เดี๋ยวพาไปป๋า เดี๋ยวเลี้ยงกาแฟเอง
เออ
กดให้เลย <chuckles>
เนี่ยมากัน
คือ
ห้า คน
แล้วปรากฏว่าพอลองทำแล้วรู้สึกดี มันได้รู้ความรู้สึกดีมากเลยมันสนุก
อืม
โดยที่มันไม่ต้องอะไรมาก แล้วก็เหมือนว่า reset ทุกอาทิตย์มั้ง อาทิตย์นี้ มีคนชนะกี่คนก็ได้เข้าห้องนี้ อะไรเงี้ย แต่ก็เล่นกันขำ ๆ มากกว่า อะไรเงี้ย เล่นกันสนุก ๆ อะ เวิร์กอะ ฟังดูแล้วมันดูดี
ใช่ๆเพราะเพราะจริง ๆแล้ว reward ตรงนั้นมันไม่ได้มากมายอะไร มันไม่ได้แบบมีผลต่อชีวิตอะไร
อืม
แต่ว่าเมื่อมันได้อะ มัน มันรู้สึกดี อันนี้คือจุด
รู้สึกดี
จุด เขาเรียกอะไร จุดที่เจ๋งแล้วกันเนาะว่า
อืม
จริง ๆ แล้วการให้ไม่จำเป็นต้องให้แบบจำนวนเงินเยอะ หรือว่าแบบเสียคนที่แบบ อะไรนะ คนที่ออกแบบกระบวนการอะ ไม่จำเป็นต้องแบบเสียนู่นเสียนี่แบบเยอะมาก เนี่ย อย่างงี้เมื่อกี้ไม่เยอะเลย
ไม่ต้อง
แต่ฟีลลิงความรู้สึกดี
เออ
แล้วมันมีต่อเนื่อง แล้วมันก็จะมีคนที่เป็น
อืม
อะไรนะ ทำยอดได้ดีโผล่มาอีก อะไรอย่างงี้แล้วเราก็เราก็จะกระตุ้น
อืม แล้วก็ก็ให้ไปอีก
อืม
อืม ซึ่งมันฟังดูสนุกแบบง่าย
เจ๋งมากเลยพี่
ๆ เนี่ยเอากลไก Gamification ไปแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นเกมแท้
เออ ๆ
ๆ แต่เราก็เอาทริก reward ต่าง ๆ ไป ไปปรับใช้กันได้